ในการเลือกตั้งครั้งนี้ พวกเราทุกคนจะช่วยกันนับคะแนนกันเอง โดยไม่ต้องรอกกต สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการอาสาสมัคร เราต้องการผู้คนไปเฝ้าที่หน้าหน่วยเลือกตั้งทุกหน่วย
ซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งมากกว่า เก้าหมื่น หน่วย เราจึงต้องการคนมากกว่า หนึ่งแสน คนเพื่อจะไปให้ครบทุกหน่วย
มีห้าขั้นตอน ดังนี้ ข้อหนึ่งทุกคนครับกรุณากลับบ้านไปเลือกตั้ง พอหีบปิดห้าโมงเดินไปที่หน่วยที่ใกล้ที่สุดสะดวกที่สุดแล้วไปสังเกตการณ์ที่นั่น ในหน่วยนี้เนี่ยมีคนมาช่วยกันสังเกตการจับตาและนับคะแนนเยอะมาก ลองเดินไปหน่วยข้างๆดูนิดนึงนะฮะ บางหน่วยอาจจะยังไม่มีคนมาดูเลย แล้วลองไปหน่วยนั้น ทุกคนเอาที่สะดวก ขั้นตอนที่สองครับ เราจะต้องสังเกตการจับตาสี่ประเด็น คือการนับคะแนน การขานคะแนน การขีดคะแนน การรวมคะแนน ก็คือเราไปยืนดูขั้นตอนทั้งหมดที่กรรมการประจำหน่วย พยายามทำเพื่อการตรวจนับทั้งหมดให้มันถูกต้อง ในระหว่างการนับคะแนนเนี่ย บางทีก็อาจจะมีความผิดพลาดนะครับ เช่นการขานว่าบัตรแบบไหนเสียหรือบัตรแบบไหนไม่เสีย บัตรดีจะต้องเป็นกากบาทอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เท่านั้นอย่าเกินห้ามเกินขอบ บางคนไปย้ำย้ำแล้วเส้นดูจุดตัดนะฮะ ถ้ามีกากบาทเนี่ยคือจุดตัดหนึ่งจุด แต่ถ้ามีจุดตัดมากกว่าหนึ่งจุดเป็นสองจุดสามจุด อันนี้จะเป็นบัตรเสีย ถ้าเป็นเครื่องหมายอื่นเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ หรือเป็นวงกลม หรือเป็นการเขียนข้อความอื่นๆลงไป ไม่ว่าจะเขียนในช่องหรือนอกช่องเสียหมด ถ้าบัตรเสียกกตขานบัตรเสียโอเค ถ้าบัตรดีกกตขานบัตรดีโอเค แต่ถ้าเกิดว่าบัตรบางบัตร มันน่าจะดี แต่กกตขานผิดเป็นบัตรเสีย หรือมันน่าจะเสียแต่กกตขานผิดเป็นบัตรดี เราทักท้วงได้ท้วงด้วยความสุภาพธรรมดา พี่ขอโทษนะครับ ขอดูอีกทีนึง มันเสียยังไง ถ้ากกตขานเสีย กกตต้องอธิบายด้วย ว่าที่มันเสียมันเสียยังไง ถ้าอธิบายได้ผ่านก็โอเค แต่ถ้าอธิบายไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าบัตรนี้เป็นบัตรดี เราก็อธิบายเขานะครับ ซึ่งถ้าเราทักท้วงแล้วมีการแก้ไขเกิดขึ้น ก็แปลว่าเราสามารถปกป้องคะแนนโหวตของหน่วยนั้นๆเอาไว้ได้ นี่เป็นความสำเร็จนะครับ และทุกคนต้องช่วยกัน ขั้นตอนที่สอง ตอนขานคะแนนเนี่ยก็ดูเขาขานตรงไหมนะครับ เช่นกกตเปิดมาขานว่าบัตรดีเบอร์สอง เราช่วยดูซิว่ามันใช่เบอร์สองจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่ากากบาทนั้นมันอยู่เบอร์สามแต่กกตพูดผิดไปพูดเบอร์สอง คนที่เขาขีดคะแนนเนี่ยเขามองไม่เห็นบัตรนะครับ เราเป็นคนดูเนี่ยเรามองเห็น คนที่ขีดคะแนนเนี่ยเขาจะขีดตามที่ได้ยินนะครับ บางครั้งบางทีก็อาจจะผิดพลาดเหมือนกันนะครับ เช่น ขานเบอร์ห้าไปขีดเบอร์หกขานเบอร์เจ็ดไปขีดเบอร์แปดคืออาจจะเหนื่อยและอาจจะเบลออาจจะเป็นแค่ความผิดพลาด เราแค่ช่วยทักท้วงว่าไม่ใช่พี่ไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างที่พี่ขานไปที่จริงแล้วที่เราเห็นมันคืออะไร การจับตาการรวมคะแนนการรวมคะแนนนี้ก็เป็นประเด็นนะครับเราต้องนึกถึงว่ากกต.ประจำหน่วยเนี่ยที่มาทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเขามาทำงานเปิดหีบแบบแปดโมงแต่เขาต้องมาตั้งแต่ก่อนแปดโมงมาประมาณหกโมงเช้าเพื่อเตรียมความเรียบร้อยกว่าจะนับคะแนนทั้งหมดเสร็จก็อาจจะประมาณหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มตอนจบก็ต้องมาบวกเลขว่ารวมคะแนนทั้งหมดเนี่ยได้เท่าไหร่ไอ้ที่ขีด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 ไว้เขาจะรวมคะแนนออกมาด้านขวา แล้วรวมทั้งหมด ว่าวันนั้นมีคนมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ใช้บัตรไปเท่าไหร่แล้วคะแนนมันตรงไหม บางทีก็ <laughs> บวกเลขผิดพลาดได้บ้างอะไรบ้างนะครับเราก็มีเครื่องคิดเลขก็ลองกดดูนะครับถ้ามันตรงเรียบร้อยก็ดีถ้ามันมีข้อผิดพลาดบ้างบางอย่างไม่เป็นไรครับเราก็ทักท้วงด้วยความสุภาพตามปกติ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการถ่ายภาพถ่ายภาพเนี่ยจะมีภาพอยู่สามภาพที่เราต้องถ่ายภาพที่หนึ่งก็คือภาพไวนิลที่ติดอยู่ที่หน้าหน่วยที่จะบอกว่านี่เป็นหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่เขตอะไร ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับภาพนี้ภาพแรก ภาพที่สองกระดาษขีดคะแนนแบบสมบูรณ์แบบเลยเนี่ยนะครับมีติ๊กติ๊กติ๊กมีคะแนนรวมและข้างล่างมีผลรวมและมีการเซ็นชื่อกรรมการประจำหน่วยภาพนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับซึ่งบางหน่วยเลือกตั้งที่มีผู้สมัครเยอะ กระดาษแผ่นนี้จะมีหลายแผ่นนะครับอาจจะมีสามแผ่นสี่แผ่นห้าแผ่นแล้วแต่ต้องเอาทุกแผ่นนะครับแต่นี่คือภาพที่สองคือถ่ายทุกแผ่นภาพที่สามก็คือหลังจากที่กระดาษขีดคะแนนรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อย กรรมการทุกหน่วยจะสรุปผลการเลือกตั้งในหน่วยนั้นนะครับแล้วทำกระดาษ เอ สี่ แผ่นหนึ่งกระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นมาติดอยู่ที่บอร์ดด้านหน้าหน่วยอันนั้นคือภาพที่สามนะครับ ซึ่งทั้งสามภาพนี้เนี่ย ต้องการความชัดเจนนะครับถ้าหากว่ามือสั่นจะใช้ไม่ได้นะครับถ้าหากว่ามืดเกินไปเราสามารถเปิดแฟลชได้หรือเราสามารถบอกกรรมการประจำหน่วยว่าให้ช่วยเปิดไฟนะครับหรือให้ช่วยเลื่อนบอร์ดมาใกล้ขึ้นเพื่อให้เราถ่ายภาพได้ ขั้นตอนที่สี่ คือการเข้าไปที่เว็บไซต์ โหวตหกสอง ดอท คอม วี โอ ที อี หกสอง ดอท คอม นะครับ มือถือเครื่องไหนก็เข้าได้เหมือนกันนะครับเข้าไปถึงจะมีพื้นที่ให้เราอัปโหลดภาพทุกภาพที่เราถ่ายมานะครับเข้าไปพอเรากดอัปโหลดเข้าไปแค่นั้นแหละครับเกือบเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนที่ห้าก็คือการกรอกคะแนนที่เราถ่ายภาพมาให้เป็นดิจิตอลก็คือพอเราอัปโหลดภาพทั้งหมดเข้าไปในขั้นตอนที่สี่นะครับระบบก็จะโชว์ภาพเหล่านั้นขึ้นมาและขอให้เราดูตัวเลขที่เราถ่ายมาด้วยตัวของเราเองและกรอกข้อมูลเป็นดิจิตอลซึ่งเราสามารถทำตรงนั้นหน้าหน่วยเลยก็ได้หรือสามารถกลับไปทำที่บ้านหาที่สว่างสว่างเย็นๆแล้วค่อยทำก็ได้ขั้นตอนที่สำคัญคือต้องมีสตินะครับอย่าผิดเพราะว่าคะแนนที่คุณกรอกไปจะถูกเอาไปรวมนะครับแล้วมันจะแก้ไขไม่ได้อีก แต่สำหรับใครที่ไม่ว่างที่จะไปหน้าหน่วยด้วยตัวเองนะครับสามารถนั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วเปิดระบบขึ้นมาแล้วเป็นอาสาที่จะกรอกข้อมูลตรงนี้ก็ได้คือบางคนไปหน้าหน่วยแล้วมืดไม่ชัดก็เลยไม่ได้กรอกข้อมูลตรงนี้คนที่อยู่ที่บ้านก็ช่วยกันเข้าไปกรอกครับเพื่อเราจะได้ให้ระบบประมวลผลภาพรวมได้เร็วที่สุดว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่อย่างไรและการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอผลคะแนนเลือกตั้งในแต่ละหน่วยเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีกฎหมายไหนห้าม และก็เป็นสิ่งที่ในประเทศไทยทำกันมาทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง และต่างประเทศทุกประเทศก็ทำกันมาแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ไม่มีกฎหมายอะไรห้าม ขอให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่าเวลาที่เราไปสังเกตการเลือกตั้งที่หน้าหน่วย ประชาชนที่เป็นผู้สังเกตการกับกกตเราถือว่าเราช่วยกันทำงานนะครับกรรมการประจำหน่วยคงไม่มีใครมีเจตนาร้ายที่จะ โกงการเลือกตั้งและมีคนดูอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับเรามีปัญหาอะไรเราพูดกันดีๆเราช่วยกันทำงานทุกคนเพื่อให้การนับคะแนนนั้นโปร่งใส รวดเร็วแล้วก็ถูกต้องมากที่สุดนะครับ